ดีลยังไม่จบรอขยักสอง จบที่ยิ่งลักษณ์หรือไม่
อืม
ภาพเหล่านี้กลับมา ระบอบทักษิณกลับมาแล้วหรือ
อืม
ก็เป็นประเด็นคำถาม แล้วเมื่อวานนี้นักข่าวเนี่ยไปถามนะ คุณ
นายกเศรษฐา
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา
อาใช่ๆประเด็นของคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะ
นะ ประเด็นเรื่องคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนายกก็บอกว่าไม่เกี่ยว
อา อืม
นะไม่มีประเด็นนี้
ค่ะ
นะ ในขณะที่คนในพรรคเพื่อไทยอื่นก็ปฏิเสธกันหมด
ค่ะ
นะ แต่เมื่อวานนี้ปรากฏว่าอัยการท่านหนึ่ง นะคืออัยการท่านนี้ฮะ
ค่ะ
นี่ไปออกรายการคุณจอมขวัญนะ แล้วก็มีการนำเสนอเป็นคลิปเพราะว่าท่านไปพูดประเด็นของคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ค่ะ
นะกรณีคุณยิ่งลักษณ์นะท่านอัยการปรเมศนะท่านบอกว่า เดี๋ยวจับตาดูให้ดีตอนนี้เริ่มมีการส่งสัญญาณกันแล้ว
อืม
นะคุณยิ่งลักษณ์ติดคดีอะไรอยู่ติดจำนำข้าวใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้มีการตั้งลูกสอบเรื่อง กรณีข้าวนะในโกดังนะที่มีการจัดเกรดคัดเกรดแล้วมันเลยเสียหายตอนรับจำนำเนี่ยมันไม่เสียหาย
อืม
นี่ท่านอัยการนะเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนท่านพูดถึงเรื่องนี้นะ
อืม
อันนี้ท่านอัยการนะ
ค่ะ ค่ะ
คือปิดหูฟังนะอันนี้ด้วยความเคารพนะ
อืม ค่ะ
ผมปิดหูฟังเนี่ย ผมจะนึกว่าคนที่พูดอันนี้เป็นคุณพิชิตชื่นบานอย่างเงี้ย
อา <chuckles> ทนายถุงขนม
เป็นทนายของคุณยิ่งลักษณ์อย่างเงี้ยผมจะไม่แปลกใจเลยนะ
ค่ะ
ถ้ามุมของคุณพิชิตชื่นบานพูดแบบนี้
อา ค่ะ
นึกไม่ถึงว่าทนายแผ่นดินเนี่ย
อืม
จะออกมาพูดแบบนี้
ค่ะ
นี่ทนายแผ่นดินนะอัยการสูงอัยการนะเขาเรียกว่าเป็นทนายแผ่นดินนะ
อา ค่ะ
ท่านปรเมศเนี่ย ท่านเนี่ยที่เคยมีประเด็นเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายแล้วคาอยู่ก่อนหน้านี้
ค่ะอา
นะทีนี้ข้อมูลและความเห็นเพิ่มนะฮะ ที่ท่านบอกว่าเรื่องยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ยนะ เอาเรื่องแรกก่อน เรื่องที่ยังอยู่ที่อัยการในเรื่องคดี112ของคุณทักษิณเนี่ย นะ ที่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบเพิ่มเนี่ย
ค่ะ
คุณทักษิณที่โดนคดี112จากการไปพูดกับสื่อต่างประเทศตอนนั้น นะนี่คือตอนไปพูดตอนนั้นฮะ เนี่ย ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างอัยการสูงสุดรอการสอบเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะพิจารณาว่าจะ
ฟ้อง
สั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง
10 เมษายน
นะ ดูแนวโน้มเนี่ยนะถ้าหากว่า สุดท้ายแล้ว สั่งไม่ฟ้องคุณทักษิณก็รอด
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ในตอนที่พูดแต่ว่าเราไม่ต้องเปิดเสียงนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นที่มาของคดี112ของคุณทักษิณ นะ อันนี้เรื่องของคุณทักษิณนะว่าคุณทักษิณจะหมดทุกคดีเลยหรือไม่นะดูที่อัยการ แล้วเมื่อสักครู่ท่านอัยการปรเมศมาพูดเรื่องยิ่งลักษณ์อีกทีนี้ คือท่านพูดไม่ถูกต้องครับอันนี้ผมจำเป็นต้องแย้ง แล้วท่านพูดบิดประเด็นด้วย อย่างแรกเลย คดีจำนำข้าวที่ยิ่งลักษณ์โดน นะ ยิ่งลักษณ์โดนฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ระงับยับยั้ง การขายข้าว G2G มันไม่เกี่ยวอะไรกับ เกรดข้าวที่ลงสีเลยที่ท่านพูดเมื่อกี้ จะไปรื้อฟื้นอะไรเรื่องลงสีทำไปเลย แต่มันจะไปมีผลเปลี่ยนแปลงอะไรกับการขายข้าว G2G โดยบุญทรงนะแล้วก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเสี่ยเปียงอย่างเงี้ย
ที่ติดคุกกันอยู่ตอนนี้
ติดคุกกันอยู่ตอนนี้ เพราะยิ่งลักษณ์ไม่ไประงับยับยั้งเมื่อรู้แล้วทราบแล้ว
ค่ะว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น
ไม่ระงับยับยั้งจนกระทั่งมีล็อต2ต่ออีก ศาลเลยตัดสินว่ายิ่งลักษณ์ผิดตรงนี้ ศาลยังบอกเลยนะว่าข้าวถุงนี่ก็มีเรื่องทุจริตแต่ยิ่งลักษณ์ระงับยับยั้งก็เลยไม่โดน นี่คือความจริงของคำพิพากษาครับ นึกไม่ถึงว่าท่านอัยการเนี่ยจะออกมาพูดแบบนี้ กำลังสอบกันอยู่นะเรื่องคดีต่างๆแล้วเดี๋ยวเนี่ยสามารถรื้อคดีได้นะเปลี่ยนแปลงได้นะ แล้วไม่จะไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องระงับไม่ระงับการยับยั้งการขายข้าว G2G ประเด็นที่ท่านพูดเนี่ยมันเรื่องข้าวสีลงสีที่เก็บข้าวเอาไว้แล้วมันเป็นข้าวเน่าแล้วก็จัดเกรดข้าวแล้วก็ขายนึกออกไหมมันคนละอันกับ G2G อันนี้ประการที่หนึ่ง แล้วแถมวันที่4มีนาคมที่จะถึงนี้ คุณยิ่งลักษณ์มีนัดฟังคำพิพากษา ทางศาลเนี่ยให้ติดประกาศแจ้งยิ่งลักษณ์ฟังคำพิพากษาคดีหัวประมูล240ล้าน
อืมค่ะ
คดีนี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไม่ทราบ
ค่ะ
อาจจะยกฟ้องก็ได้ หรืออาจจะ มีโทษจำคุกอีกก็ได้เราไม่รู้ครับ เพราะฉะนั้นยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาหรือไม่ได้กลับมาเนี่ยมันมี คำตัดสินคดีที่มีอยู่แล้ว แล้วไหนจะการอุทธรณ์ คดีถวิลเปลี่ยนสี
อาที่ตอนนี้ขอยืดเวลา
เห็นไหม ถ้าพูดอย่างนี้อัยการจะไม่อุทธรณ์แล้วเหรอครับ
ค่ะ
ท่านปรเมศฮะ สรุปในใจแล้วเหรอว่าจะไม่อุทธรณ์
อืม
คดีย้ายถวิลเปลี่ยนสีเอื้อญาติเนี่ยตกลงจะไม่อุทธรณ์เหรอ
ค่ะ
คุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยไปยื่น ขอให้อุทธรณ์ในฐานะผู้เสียหาย
ค่ะ
ตกลงเนี่ยจะจบแค่ศาลฎีกาเลยเหรอ อย่างเวลาอื่นนะคดีคุณวัฒนาเมืองสุขอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นจำเลยนะคดีบ้านเอื้ออาทรสินชื่อสินบน ศาลตัดสินลงโทษจำคุกคุณวัฒนายังสู้ต่อเลยในชั้นอุทธรณ์ เห็นไหมคนอื่นเขาก็สู้ต่อกันหมด อ้าวแล้วทำไมกรณีนี้ยกฟ้องคุณยิ่งลักษณ์แล้วอัยการจะไม่สู้ต่อล่ะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาหรือไม่สองแล้วนะที่รอลุ้นอีก ส่วนเรื่องจำนำข้าวทีนี้ฮะ ที่บอกว่าเนี่ยต้องไปแก้ตรงนี้แล้วคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับมา ไปดูสิคนที่เขาติดคุกอยู่วันนี้มีใครบ้าง บุญทรงภูมิสารผลเสี่ยเปียง
ค่ะ
นะใครต่อใครที่หนีคดีอีกก็มีหมอโดงนะหนีคดีอยู่ ส่วนคุณยิ่งลักษณ์นี่5 ปี
ค่ะ
ไม่ระงับยับยั้งความเสียหายจากโครงการจำนำข้าวก็คือกรณีข้าว G2G
อืม
คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดฐานร่วมโกง G2G นะย้ำนะ
ค่ะ
เพราะว่า G2G ล็อต2เนี่ยก็ยกคำร้องไปแล้วคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์รอด ศาลฎีกาตัดสินจำคุกคุณยิ่งลักษณ์5 ปีผิด 157 การกระทำของจำเลย
ละเว้น
เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งโดยทุจริต
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่กระทรวงการคลังประเทศชาติหรือผู้หนึ่งผู้ใด
อืม
คดีถึงที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
นะส่วนข้าว G2G เก๊4สัญญา นะคนที่โดนก็คือระดับรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โดน
อา ค่ะ
เพราะอะไรมีการแก้สัญญาขายข้าวหน้าคลัง จ่ายเงินบาทแคชเชียร์เช็คเอกชนกินส่วนต่างเสี่ยเปียง
อืม
มีพฤติกรรมสนิทกับคุณทักษิณด้วยในอดีต
ค่ะ
นะแต่คุณทักษิณก็รอด คุณยิ่งลักษณ์รอดแต่ G2G เนี่ยโดนกันฮะ แล้วในคำตัดสินคดีของคุณยิ่งลักษณ์ฮะชัดเจนฮะ นี่คือคำตัดสินศาลฎีกาที่ถึงที่สุดแล้วนะ ชัดเจนว่ามีรายละเอียดหมด
ค่ะ
นะว่ามีพฤติการอย่างไร จนในที่สุดศาลก็จึงมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกฮะ มันไม่ใช่ว่าจะให้โกดังลงสีต่างๆทำคดีฟ้องร้องกัน แล้วหลังจากนั้นก็อ้าวคุณยิ่งลักษณ์รอดเพราะว่าไม่ได้มีการโกงจริงไม่ใช่ครับ คุณยิ่งลักษณ์โดนเพราะไม่ระงับยับยั้ง กรณีข้าว G2G ซึ่งมันสำเร็จไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเหลือเชื่อที่คนระดับอัยการปรเมศเนี่ย
อืม
จะออกมาพูดเรื่องนี้
ค่ะ
แต่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะความเห็นผมนะนั่นแสดงว่ามีความพยายามจะเชื่อมโยงเรื่องนี้อยู่จริง ก็บอกเอาไว้ว่าถ้าเชื่อมโยงเรื่องนี้นะ
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดบาดแผลกลับไปที่รัฐบาลอีก เพราะก็ต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอีกเรื่องโกงจำนำข้าว
ค่ะ
แทนที่จะเดินหน้าไปเรื่องอื่นช่วยชาวนาแบบอื่นสิ ประกันรายได้หรือไปเพิ่มการผลิตของชาวนาไปอุดหนุนอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มีประสิทธิภาพขึ้น แต่ยังจะวนกลับมาจำนำข้าวอีกเหรอ ขนาดดิจิตอลวอลเล็ตนี่ยังไม่จบกันนะ แล้วเรื่องทักษิณนี่ยังไม่จบนะคปท.นี่ยังชุมนุมอยู่เลยฮะ
ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศการชุมนุมของคปท.ช่วงนี้นะฮะก็คือมีพี่น้องประชาชนกองทัพธรรมมานั่งร่วมชุมนุมด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีการปราศัยกันทุกคืนนะฮะ วันนี้เนี่ยเขาก็จะไปที่ปปช.ไปยื่นปปช.ไปทวงถามนะว่ามีอะไรบ้างที่ปปช.ดำเนินการแล้ว
อา
หลังจากที่ก็เคยยื่นมาแล้วรอบนึง
ค่ะ
นะ แล้วเห็นว่าจะมี พยานหลักฐานเพิ่มเติมไปด้วย ว่าอาการป่วยของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นไปตามที่ออกข่าวมา
ค่ะ
นะป่วยทิพย์ยังไงบ้าง
อา
นะ จะมีหลักฐานมาให้ปปช.ด้วย
ค่ะ
นี่บรรยากาศการชุมนุมของคปท.นะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้คือประเด็นการเมืองที่จะเพิ่มอุณหภูมิในบ้านเมือง ไม่แพ้อุณหภูมิจริงๆเลยสำหรับปีนี้ซึ่งจะร้อนระอุมากนะ